Richman Shop No. 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับกิจกรรมสุ่ม skin ของนาคอสสายฟ้ากันนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะก็ใครเข้ามาแล้วผมไม่ขออะไรมากเลยจริงๆนะครับก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึง 300 ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมต่อไปแบบนี้เรื่อยๆด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจกดไลค์เป็นกำลังใจในการเสียคูปองสุ่ม skin ต่างๆนั่นเองนะครับผมก็ยังไงขอคนละ1ไลค์นะฮะไม่เสียเวลาแค่นิดเดียวจริงๆนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยทุกคนก็ลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนะครับรวมถึงสายแท้งถูกใจแน่นอนนะครับผมเพราะว่า skin ใหม่เนี่ยสายแท้งมีเอฟเฟกต์แทบทุก skin เลยนั่นเองนะครับก็รีวิวไว้หมดแล้วเนาะโอเคครับผมนะก็วันนี้นะครับเกมเขาก็ใส่กิจกรรมมาทางที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็น skin ระดับ Miracle ด้วยนะครับก็เป็น skin ที่ผมถือว่าเป็นหนึ่งใน skin ที่คนอยากให้เอากลับมามากที่สุดพอสมควรแล้วกันนะครับก็คือนี่เลยนะครับเป็น skin ของ นาคอส Miracle นะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือนาคอสเทพเจ้าสายฟ้าต่างๆ นานานั่นเองนะครับก็ skin นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าสวยคุ้มราคาแน่นอนนะครับกลับมาในกิจกรรมที่น่าจะเป็นรูปแบบเดิมเนาะที่เป็นส่วนลดนะครับแต่ก็เดี๋ยวรู้ครั้งนี้นะครับว่าเรานะครับจะถูกลงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าในรหัสหลักของผมเนี่ยไม่มีด้วยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเก็บ skin ในรหัสหลักเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ยังไงกดไลค์เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับขอให้ได้ส่วนลดเยอะๆนะฮะโอเคถ้างั้นไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่ามาในรูปแบบไหนแล้วก็มี skin อะไรมาเพิ่มเติมบ้างไปกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็นี่นะครับผมฟรีส่วนลด2 ครั้งนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 70%เลยนะครับแล้วก็การันตีอีก 2 skin นะครับใน 6 ครั้งนะครับก็จะมี skin ของเอมิลี่แล้วก็ลาวิลนั่นเองนะครับกิจกรรมเนาะตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนถึงวันที่ 13 ธันวานะครับก็ระยะเวลาก็ค่อนข้างพอสมควรเนาะเกือบครึ่งเดือนเลยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็อันนี้ของรางวัลผมมีทั้งหมดแล้วนะก็เลือกเป็นลูกแก้วไปแล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมเพราะมัน fix ไว้แบบนี้นะครับก็กดยืนยันไปครับผม โอเค กิจกรรมนี้นะทุกคนนะไม่มีอะไรมากเลยจริงๆนะครับเราก็แค่สุ่มไปเล่นนะครับแล้วก็ตรงนี้เรามาต้องมาลุ้นนะครับ ว่าเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ส่วนตัวนะครับผมได้ส่วนลดแค่ 50% เองนะทุกคนบอกเลยนะครับว่าน้อยมากๆนะฮะสำหรับส่วนลดเท่านี้นะครับผมแต่ก็ต้องมาลุ้นราคาอยู่ดีนะว่าจะสุ่มไปในราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่จะเอา skin ของนาคอสตัวนี้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ส่วนลดนะครับใน 2 ครั้งสุดท้ายนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะได้ skin นะครับผมนะที่ไม่ใช่นาคอสเนาะที่เป็น skin ในการันตี 6 ครั้งเนี่ยให้ใช้ครั้งที่5แล้วก็ครั้งที่ 6นั่นเองนะครับก็ระยะการใช้เนี่ยอยู่ที่ทุกคนเลยนะครับว่าต้องการ skin ไหนนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมต้องการ skin นาคอสก็จะไปใช้ครั้งที่รองสุดท้ายทั้ง 2 ครั้งนั่นเองนะครับราคาคูปองตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 2,584 เนาะก็ลองดูซิว่าเบ็ดเสร็จผมจะเหลือเท่าไหร่นะครับก็ตัวนี้สุ่มไปเรื่อยๆครับผมไม่มีอะไรมากนะครับดวงดีเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเหมานะแต่ก็ลองดูนะครับว่าจะได้อะไรนั่นเองนะครับ
โอเคครั้งที่1ครับผมไปครั้งที่2ครับ อ้าวไปสิโอเคครั้งที่2ครับผมไม่น่าได้ทุกคนไม่น่าดวงดีนะ ครั้งที่3ครับผม ครั้งที่3ได้อะไรครับลูกแก้วครั้งที่4ครับ ครั้งที่4ครับผม โอเค
ต่อไปนะครับเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครที่จะการันตี 6 ครั้งเนี่ยให้ใช้ 2 ครั้งนี้เลยนะครับก็คือครั้งที่5นะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดใช้เนี่ยมันก็จะลดไปค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันก็ต้องไปลุ้นนะครับเนี่ยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งนี้เนาะสำหรับใครนะครับที่จะการันตี 6 ครั้งเนี่ยอันนี้ผมจะได้คัมภีร์ขั้นสูง 20 นี่แบบนี้นั่นเองนะครับนี่ก็จบแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะครับที่จะเอานาคอสตัวนี้นะครับเราก็ลองดูนะว่ามันเหลืออีกกี่ครั้งนะครับแล้วเราก็ค่อยไปใช้นั่นเองนะครับผมนะ
ตอนนี้น่าจะเหลือทั้งหมดหลายครั้งอยู่นะโอเคตอนนี้เหลืออีก4ครั้งรวมนาคอสด้วยก็ยังไม่ต้องใช้นะครับเราไปใช้ตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับอันนี้บัตรเปลี่ยนชื่อยังไม่ต้องใช้นะเรายังไม่ต้องใช้ตรงนี้นะครับนี่เรายังไม่ต้องใช้นะครับผมอันนี้เราสุ่มไปก่อนเนาะโอเคนี่นะครับผมครั้งต่อไปเนี่ยเราต้องใช้แล้วนะครับนี่เราส่วนลดประมาณนี้นะครับจัดไปครับ โอเคนี่ท่าเต้นนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง
ยังไงเราก็ต้องใช้นะครับผม โอเคครับผมก็ลองดูนะครับว่าเรานี่แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับผมเป็น skin ของนาคอสนะฮะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปราคาแล้วกันนะครับว่าสำหรับตรงนี้นะครับในส่วนลดที่ถือว่าต่ำที่สุดเนาะ 50% เนี่ยเราเสียไปกี่คูปองนั่นเองนะครับเราเสียไปอยู่ที่ 1,975 คูปองนะครับก็ถือว่าราคายังอยู่ใน rate เดิมนะทุกคนนะก็คือไม่ได้แพงขึ้นแล้วก็ไม่ได้ถูกเลยนะครับสำหรับราคา50%เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ได้ส่วนลด 60% เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 1,800 นะครับหรือว่า 70% เนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,700 นะครับผมนะโอเคเราไปกดรับของรางวัลกันดีกว่านะครับผม เราก็กดรับทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะได้มาแล้วนะครับผมนะก็ได้มาสักทีนะครับสำหรับ skin นาคอสตัวนี้นะครับก็ถือว่าผมอดใจรอค่อนข้างนานแล้วกันนะครับผมเพราะถ้าเกิดมาในรอบแรกๆที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าราคา skin เนี่ยน่าจะแตะไปอยู่ที่ 3,000 จนถึง 4,000 คูปองเลยนะครับก็ใครที่เคยสุ่มตัวนี้ในช่วงแรกๆก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับว่ามาครั้งแรกเนี่ย กี่คูปองนั่นเองนะครับสำหรับ skin นาคอสตัวนี้นะครับแล้วก็นี้จะเป็นของรางวัลทั้งหมดที่ได้มานะครับผมโอเคยืนยันไปแล้วก็ได้กรอบมาด้วยนะครับเป็นกรอบของนาคอสตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปรีวิว skin กันคร่าวๆสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับผมนะก็เผื่อบางคนที่อยากจะเห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะปรับสูตรให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยลืมปรับสูตรทุกทีเลยนะครับไปรับชมรีวิว skin กันเลยครับ
Be remembered in history.
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.